สวัสดีครับ ครัวหน้าบ้านกับ By นิรันดร์นะครับ วันนี้เรามาจัดเมนูกันที่บ้านสันกำแพงนะครับ ตามสัญญากันไว้นะครับ พอดีว่าช่วงนี้ก็จะทำเมนูพิเศษนะครับ ตามฤดูกาลเลยครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ ช่างภาพเข้าไปดูครับผม ไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงกับใส่ผักหวานนะครับ แต่พอดีว่าตอนเช้าอ่ะ เราเหลือปลาแห้งตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็อะแดปมาเพื่อเอามาใช้ร่วมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งหม้อไว้แล้วนะครับ ส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวผมให้ดู เพราะว่าทุกอย่างที่ทำโขลกเองตำเองไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยนะครับ ซื้อแต่พวกนี้มานะ ก็จะมีกะปินะครับ ล้อแม็กนะครับ อันนี้คือถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเหลืองแผ่น พริกแล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็ชูรสแล้วก็รสดีเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะโขลกกันแล้วก็จะทำผักให้เรียบร้อย พร้อมกับหม้อที่น้ำเดือดๆ แล้วก็เราจะมาทำและปรุงรสให้ดูครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาโขลกน้ำพริกกันเลยนะครับ ลองมาดูครับผม น้ำพริกตอนนี้เราใส่ไปแค่พริกกับกระเทียมนะครับ พริกกระเทียมนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ ครับ ตัวนี้ใส่เพื่อความหอมนะครับ ถ้าเป็นคนเหนือก็จะใส่กันเนาะ แล้วก็ในหม้อของเราตอนนี้ได้ใส่ปลาแห้งลงไปแล้วนะครับ ใส่ปลาแห้งลงไปรอแล้วนะครับ อันนี้ตำครัวหน้าบ้านแต๊ๆ เลย ตำโชว์หน้าบ้านเลยนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนะครับ ครัวหน้าบ้าน By นิรันดร์นะครับ ตำนะครับผม ทำบ่ยาก แป๊บเดียวครับ โขลกแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้ว โอเคครับผม กับข้าวอย่างที่ผมบอกทำบ่ยากครับ ทำแป๊บเดียว กะปิเลยครับ ใส่กะปิลงไปเลยครับผม จริงๆ อะครับ หน้านี้นะครับ จริงๆ แล้วอะ ถ้าเกิดว่าจริงๆ บ่จ๋ำเป๋นต้องใส่ปลาแห้งก็ได้ ใส่แค่ไข่มดแดงก็ลำแล้วนะ เพียงแต่ว่าไข่มดแดงอะมันค่อนข้างจะราคาแพงครับ เพราะว่าเราซื้อมา 100 เนี่ยได้นิดเดียวเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังออกเนาะ ยัง เปิ้นฮ้องว่าไข่ยังบ่เต็มตั๋วเลย ส่วนผักหวานก็ค่อนข้างมีน้อยครับ ยังบ่ถึงเต็มตี้แต่เตื้อ เพราะว่าธรรมดาแล้วถ้าไข่มดแดงมันจะช่วงเมษาเนี่ยจะนักครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาโขลกเรียบร้อยแล้ว เฮาจะลงปรุงกันเลย ไปกันเลยนะครับ ใส่เลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรของเราโดยตรงเลยนะครับผม แกงแบบบ้านๆครับ แกงแบบบ้านๆครับเดี๋ยวน้ำพริกมันแตกเนาะผมยกย้ายนี่มานี่เนาะ เอ้า โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะรอ สักกำหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาผักหวานเข้าใส่แล้วก็เอามดแดงเข้าใส่แล้วก็ปรุงรสก็ถือว่าเสร็จนะครับเพราะว่าคลิปทำกับข้าวผมบอกแล้วว่าทำมายากยิ่งเป็นกับข้าวบ้านๆเมืองเหนือที่เราเคยทำกันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียว โอเคครับผม ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะได้กินกันแล้วนะครับตอนนี้ก็คือผมจะแยกระหว่างผักอันนี้จริงๆบัดใส่ก็ได้จะใส่ก็ได้แต่ผมจะใส่นะครับมันจะแยกระหว่างผักหวานกับผักละนะครับ บางทีเราบอกให้ผสมกันเนาะครับผมขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักนี่ลงไปเลย ส่วนไข่มดแดงอ่ะเขาจะใส่ทีหลังนะครับ แล้วคราวนี้ก็เขาก็สามารถ นะครับ เขาก็สามารถปรุงรสได้เลยตามใจชอบนะครับ ตามใจชอบ แต่ไข่มดแดงใส่หลังสุดเลยนะครับเพราะว่า มันน้อยเนาะมันจะหดนะครับ โอเค ใส่กันหน้าบ้านเลยคราวนี้ก็ใส่ผักนี่ลงไปเลยนะครับ หอมมากครับรสชาติใช้ได้เลยแต่เดี๋ยวเราปรุงชูรสกับรสดีน้อยหนึ่งนะครับ นี่แน่ แฟนคลับมานะครับ โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะพร้อมจะชิมกันเลยนะครับตรงนี้ง่ายๆใส่ไข่มดแดงลงไปเลย เน้นๆเลยนะครับเน้นๆเลยไข่มดแดง เพียงเท่านี้ก็พร้อมชิมแล้วนะครับชูรสนิดหน่อยนะครับชูรสใส่น้อยเดียวนะครับ รสดีอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับ เมนูแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปชิมกันด้านในนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปชิมกันนะครับผมถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยมีปลาแห้งด้วย ไข่มดแดงปลาแห้งผักหวานนะครับ ไข่มดอุ้ย ร้อนครับ ถ้วยมันเล็กไปหรือเปล่า เห็นนะครับ โอเคครับผม มาดูเลย ครับ มีไข่มดแดงนะครับ เอาครับผม เดี๋ยวเราจะชิมกันเลย นั่งชิมกันตรงนี้เลย โอ้ย เอาหม้อนี้ลงเนาะ มันสุกแล้วเนาะ ไว้ตรงนี้ก่อน คือมันสุกแล้ว เดี๋ยวมันจะเหลือง เป็นฮ้อง ครับ เอามาจิ้มกันเลย น้ำข้นขนาดเลย น้ำจิ้มมานะ อันนี้ หอมไข่มดแดง แล้วก็มันมี ถึงเต้งมันจะบ่นักนะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่นะครับ รสชาติใช้ได้เลย บ่เก็มแล้วหอม ผมว่ามันหอมผักชะอมตวย แล้วก็หอมปลาแห้ง คือปลาแห้งในสูตรของการทำนะครับ ต้องย่างไฟก่อนเอามาต้มนะครับ เหลือแค่เนี้ย มันยังบ่ถึงกับข้าวเลยนะครับ มันต้องเป็นกับแกล้มก่อน โอเคครับ ครับผม ช่างภาพเข้ามาใกล้ๆ เลยครับ ครับผม จิ้มให้ดูครับ เยี่ยมครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเซาะอะหยังที่มันแปลกๆ มาทำหื้อกั๋นดูนะครับผม อย่างใดก็คลิปนี้ก็ขอช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ ใผที่มีอะหยังจะแนะนำ หรือว่ามีอะหยังจะคอมเมนต์มาก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่ายินดีจะทำหื้อเนาะครับเนาะ โอเคครับ คลิปหน้าปะกั๋นครับ สวัสดีครับ
And if you want to read my mind, just go ahead.